หมาอะไรเนี่ยน่ารักขนาดนี้เนี่ย ฮะ หมาเกิลใช่ไหมเนี่ย หมาเกิลใช่ไหมเนี่ย Google เหรอคะใช่ไหมน้องชื่อ Google ใช่ไหมลูก หนูชื่อ Google นะคะ หนูชื่อ Google นะคะ เฮ้ย หมาอะไรเนี่ย น่ารักจังเลย อีกตัวหนึ่งหลับปุ๋ยไปแล้วอ้าว ตื่นแล้วท่า ดูท่าสิ กูก็ไม่นอนเหรอลูกฮะ น้องไม่นอนเหรอ ฮะ น้องไม่นอนเหรอคะ เจ้าไม่ลูบอ่ะลูบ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 อ่ะ ชอบให้ลูบนะคะน้องชอบให้ลูบโอเค โอเค ไม่สะกิดละอ่ะ เฮ้ย หมาอะไรเนี่ยน่ารักจังเลย จ๊ะเอ๋ ให้รูปเหรอคะ ให้รูปให้เหรอคะ ใช่ไหมให้รูปให้ใช่ไหมคะ ส่วนพี่โดหลับแล้วนะคะพี่โดนอนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมาอ้อน Google ก็ชอบอ้อนค่ะ ใช่ไหมหนูชอบอ้อนใช่ไหมคะ แม่ ก็จ๋า ก็ไปนอนก่อนนะคะพี่ๆป้าป้านานาอา พรุ่งนี้เจอกับกันใหม่นะคะ บ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายว้าย